YG โดนอีกแล้วนะคะ ล่าสุดสื่อเกาหลีได้รายงานว่าสหภาพแรงงานด้านสุขภาพและการแพทย์ของเกาหลีกำลังประท้วงเกี่ยวกับมิวสิกวิดีโอเพลง Love Sick Girl ของ BlackPink นะคะ ที่เพิ่งถูกปล่อยออกมา โดยกล่าวว่าเป็นการสื่อความหมายไปในทางเซ็กซี่ แล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ของพยาบาลเนี่ยเสื่อมเสีย ตามรายงานของสื่อนะคะ เผยว่าฉากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เป็นฉากที่มีการสวมชุดพยาบาล พวกเขาได้กล่าวว่าฉากดังกล่าวเนี่ยเป็นการสื่อความหมายไปในทางเซ็กซี่ และในขณะเดียวกันเนี่ยชุดพยาบาลที่ใส่ยังแตกต่างจากความเป็นจริง ทั้งหมวกที่คลุมผมกระโปรงสั้นรัดรูป รวมถึงรองเท้าส้นสูงสหภาพแรงงานเขายังได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะ แม้ว่าพยาบาลจะเป็นผู้ดูแลสุขภาพและผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ แต่พวกเขาเนี่ยมักจะถูกนำเสนอภาพในเชิงดูหมิ่น และก็ถูกนำเสนอในเชิงวัตถุทางเพศ แล้วก็ยังได้กล่าวเสริมอีกว่า แม้ว่าพยาบาลจะต่อสู้กันมานาน เพื่อต่อต้านเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่า YG Entertainment ก็ยังคงใช้ภาพนางพยาบาล ปรากฏในมิวสิกวิดีโอของ BlackPink ทั้งที่พยาบาลยังคงเผชิญกับการใช้อำนาจในทางที่ผิด และความรุนแรงทางเพศอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งหลังจากนั้นค่ะทาง YG ก็ได้ออกมาแถลงชี้แจง พิจารณาแก้ไข MV BlackPink ปมฉากชุดพยาบาลนะคะ ซึ่งทาง YG ก็ได้แถลงการออกมาว่า ก่อนอื่นเราอยากจะขอแสดงความนับถืออย่างสุดซึ้งต่อวิชาชีพพยาบาลที่ต่อสู้อยู่แนวหน้า คอยดูแลคนไข้มาโดยตลอด แต่ Love Sick Girl เป็นเพลงที่สื่อความหมายว่าทำไมผู้คนถึงมองหาความรัก แม้จะรู้สึกเจ็บปวดและทุกข์ทรมานจากมัน ฉากพยาบาลกับคนไข้ใน MV เพลง Love Sick Girl เนื้อเพลงสื่อไว้ว่า No doctor can help when I'm love sick ไม่มีหมอคนไหนช่วยได้เมื่อฉันป่วยเป็นไข้ใจ และฉากนี้ทาง YG ก็ไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นใด เรารู้สึกกังวลว่าฉากดังกล่าวอาจถูกตีความผิดเพี้ยนไป เราก็ขอให้ผู้ชมมองว่า MV นี้เป็นอีกแนวของศิลปะอิสระ แล้วก็เราจะขอบคุณหากผู้ชมเข้าใจได้ว่าแต่ละฉากถ่ายทอดเนื้อเพลงของดนตรีออกมาได้อย่างชัดเจน โดยไม่มีความหมายอื่นใดแอบแฝงค่ะ อย่างไรก็ตามตอนนี้ทางทีมงานฝ่ายผลิต MV กำลังพิจารณาเกี่ยวกับการแก้ไขฉากนี้อยู่นะคะ ยังไงก็ต้องรอติดตามข่าวนี้อีกทีหนึ่งแต่สำหรับแอดมีความรู้สึกว่ามันเป็นการแสดงอะค่ะ มันเป็น costume นะ ซึ่งมันไม่น่าจะมีปัญหานะคะ อันนี้ในความรู้สึกของแอดนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้กันบ้าง แล้วก็ชุดที่น้อง Jennie ใส่เนี่ย มันก็เอาจริงๆมันแค่รัดรูปนะคะ แต่มันไม่ได้ดูแบบเซ็กซี่หรือโชว์วาบหวิวอะไรเลยด้วยซ้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันคือการแสดงใน MV อะทุกคนสำหรับแอดคิดว่าจริงๆ มันไม่น่าจะเป็นประเด็นเรื่องใหญ่ ก็ต้องบอกเลยว่า YG ก็โดนหลายเรื่องนะคะ อย่างเพลง How You Like That ซึ่งมีหนึ่งในซีนที่มีการเรียกร้องให้แก้ไขกัน ก็คือฉากที่มีพระพิฆเนศแต่ทุกคนวางอยู่ แล้วก็เป็นฉากที่น้องลิซ่าอยู่ในนั้นด้วย แต่ว่าทาง YG เขาก็แก้ไขได้ดีมากเลยนะคะ ก็คือตัดพระพิฆเนศเอาออกไปได้เลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยหมดคำถามคาใจให้หลายคนแบบไปพูดกันต่อว่าเป็นการลบหลู่เอ่ยอะไรเอ่ยซึ่งครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าทางทีมงาน YG จะแก้ไข MV ตัวนี้ไปในทิศทางไหนบ้าง ยังไงรอติดตามอีกทีนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทางทีมงาน YG ทุกคนด้วยค่ะ